ได้เยอะหน่อย อืมคนนั้นตัดผมแล้วยังไม่มาแล้วยังไม่ตัด
วิดีโอเลยป่ะเออ
ไม่ตัด วันนี้ท่านประธานมา ใจ เฮ้ยจะยิงป่ะเนี่ย
ไม่มีแล้วลูกปืน
มีลูก
นก
เป็นลูกปืนปืนแก๊ปแน่เลยเนี่ย
อ๋อ
มีนกบินด้วย
นี่จริงๆตายหาเลยเรา
เราก็นึกว่าไม่มี ยิงจริง ๆ
ยิงก็ไม่บอก
อย่าไปนะลูกเขายิงน่ะ
นั่น นั่น
น่ะน่ะนั่งข้าว
นั่น
เออ อันนี้แน่นอน
บังลูกกระสุน บังลูกกระสุน
เอามาดิวะ ยิงตายเลย
เอารับลูกกระสุน
เขาเอาแก๊ปใส่อ่ะ
เอารับลูกกระสุน
ไปซ้อม
อ้าวรับลูกกระสุน
ลูกซ้อมไม่มี
โอ้ของน้องเจนดัง
นั่น
มาถึงเราไหมเนี่ย
นั่นลบลบ
ไอ้น้องแบงค์ไปเก็บมาเที่ยวที่แล้วนู่น
เฮ้ยนี่มันอมอะไรอยู่ในปากวะดูปากมันดิเนี่ยเนี่ย
อย่าไปอุดลูก
ดูมันดูดิ เก่งเก๊กเก๊กอยู่
อย่าไปอุดอย่าไปอุดเห็นไหมบอกแล้วห้าวนะ ไม่น่ากลัวหรอกเงียบ
นั่น นั่น
เดี๋ยวก็เสกเอา
เห็นไหมโอ้ยนั่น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 
เดี๋ยวก็จะดู
อามนั่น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 
ไม่ใช่
มึนมึน
โอ้อ
เออื
มเงียบปืนกับประทัด
หนูฝึกว่าอยากฝึกอย่างนี้เปล่า
เงียบแล้วลูกหยุดแล้ว
เออเอาฝึกได้แบบก็ฝึกได้ไงหมุนไปทางไหนจำได้เปล่าเขาหมุนไปทางไหนมั่งนั่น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 
ถอนหายใจไป
นั่นนั่นนั่นนอนนอนนอน
นานไปด้วยสิ
ใช่ยิง
น่ารักว่าภาพเนี้ย
เออ
เท่มากเลยอ่ะ แรกไม่ไม่ work
หนูว่าเนี่ยบอกบอก
พอเถอะเด็กกลัวอย่ากล้าดีนะเห็นไหมเห็นไหมน่ะมันยิงเห็นไหมน่ะ
แล้วเขาทำพร้อมเพรียงกันดี
อืม
เก่ง
เห็นไหมน่ะปล่อยลูกมันต้องอุดแล้วเขาเลิกแล้ว
ครูฝึกไม่ตาย
ใช้ตัวมัน เสร็จแล้ว
เลิกแล้ว
อืม เสร็จแล้วไง จบแล้ว
อืม
อ้าวไม่จบแล้วเนี่ย
ลูกหมด
อ้าว
อืม
อุ้ยเก่งเก่ง อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
อืมเก่งแล้วอุดหูทำไมล่ะ
แล้วอุดทำไมล่ะแน่จริงอ่ะ
เอาปืนไปให้ ปืนไปให้ยิงด้าน
อยากไปยืนดีนะอืม
หอมทุกเม็ดเลยลูก
อืมเออเอาอย่างนี้ไหมล่ะ
ครูฝึกเหนื่อยแสนอืม
หมุนหมุนไปทางไหนรู้ป่ะจำได้ป่ะ
เอ้า ครูวิ่งไปแน่นอน